สองหนุ่ม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เออเดี๋ยววันนี้ เราอยู่กันแค่เนี้ยสามคนเรานะ
แล้วไง
อยู่มันอยู่กันแค่สามคนอะวันเนี้ยเดี๋ยว
ทำความสะอาดใช่ป่ะ
ไม่ใช่วันนี้มันยังยังไม่ทำความสะอาดวันนี้ป้าจะให้ทำความสะอาดของตัวเอง
ก็ใช่ไงทำความสะอาด
เออ ทำความสะอาดของตัวเองจะดูที่ทำกันยังไง
เออ
เช็ดหูตัดเล็บไหนดูเล็บดิน้องอามให้ให้ป้าดูเล็บดิเล็บมีไหมน้องอามจะยาวไวมากขนาดตัดบ่อยมากแล้วเนี่ย ไหนดูเล็บเท้าสิลูก ไหนป้าดูเล็บเท้าสิ เออเล็บเท้าไม่เท่าไหร่เล็บมือ เออเล็บมือตัดหน่อยอ้าวน้องเนม น้องเนมยาวเหมือนกันเล็บเท้านะครับให้ป้าดูเล็บเท้าสิยาวเหมือนกันหมดเลยเดี๋ยวจะให้ทำความสะอาดของตัวเองวันนี้นะ เริ่มตั้งแต่ตัดเอางี้ก่อน น้องอามตัดเล็บก่อนไปเดี๋ยวให้ให้เนม น้องอามตัดเล็บก่อนเนาะแล้วส่วนน้องเนม เออตัดเล็บก่อน ส่วนเนม น้องเนมเช็ดหูเป็นไหม นะลูก เช็ดหูเป็นไหมครับ
ไม่เป็น
ไม่เป็น คัตเติ้ลบัดเช็ดหูเราเองอ่ะเป็นไหมทำความสะอาดหูเราอ่ะลูก
ไม่ชอบไอ้นี่
เช็ดในรูหูอ่ะทำเป็นไหมครับ
ไม่เป็น
ไม่เป็น อือหือ เช็ดในรูหูเช็ดไม่เป็นเหรอคัตเติ้ลบัดเช็ดรูหูอ่ะทำได้ไหมครับ
ทำได้
ทำได้ไหม
แม่มาทำแม่มาไอ้นี่มาทำอะไรอ่ะ
ฮะเช็ดตามตัวนี่แหละเช็ดตามซอกหูแต่ในรูหูว่าต้องใช้คัตเติ้ลบัดเช็ด น้องเนมทำเองได้ไหมครับไหนบอกแม่ย่าสิ ทำเองได้ไหมครับ ไม่ได้ ไม่เคยทำเหรอลูกหนูไม่เคยทำเลย
อยู่บ้านอยู่บ้านคอยทำงาน
ฮะ
อยู่บ้านคอยทำงาน พ่อสั่ง
พูดถึงทำความสะอาดของตัวเองหนูหนูทำได้ไหมหนูเช็ดหูเป็นไหมครับ หนูเช็ดหูเป็นไหมครับไม่เป็น
ไม่เป็น
อ่ะคัตเติ้ลบัดเช็ดหู เดี๋ยวแม่ย่าจะสอน เช็ดหู จะมาบอกไม่เอาไม่ได้
ไม่เอาแล้ว
หาเช็ดหูลองเช็ดสิ
ไม่เอา
เช็ดรูหูให้มันสะอาดเพราะมันมีขี้หูออกมา เข้าใจไหมลูก เช็ดสิเช็ดในรูหู ทำได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้หนูทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ ตู้หูหนูยังเช็ดไม่ได้เลย มาหันมานี่
ไม่เอาครับ
เช็ดรูหู
ไม่เอา
ต้องเช็ด มาสะอาดเนี่ยเนี่ยดูดูดูน้องอาร์มเห็นไหมเนี่ยเช็ดรูหูแบบเนี้ย เช็ดตามรูหูเพราะขี้หูมันออกมาข้างนอกบานเลย
ไม่เอา
ไม่เช็ดไม่ได้ไม่เอาไม่ได้นั่งเฉยๆนั่งนิ่งๆจะตอบไม่ยากไม่เอาไม่ได้เพราะมันสกปรกเห็นไหมเนี่ยขี้หูออกมาข้างนอกเนี่ย
แม่ทำให้
ใช่เดี๋ยวแม่ทำให้ห้ามดื้อ
ครับ
เนี่ยเราแม่จะย่าจะใช้แอลกอฮอล์เช็ดให้หนูมีความสะอาดหนูจะบอกไม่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 ทำไม่ได้เห็นไหมเนี่ยเนี่ยดูเห็นความความสกปรกไหมเนี่ยเช็ดรูหูเนี่ย
<laughs> เลย
ทำไม่ได้ไม่เป็น เนี่ยน้องอาร์มได้หมด
<laughs> เดี๋ยวบอกว่าท่านประธานสงฆ์ <laughs> ตัดผมแล้วหล่อแล้วเนี่ย
ฮะ
ตัดผมหล่อแล้ว
เดี๋ยวตัดให้ใหม่
เออ
ใครอะใครรอ
สั้นๆอีกทีนึง หนูไงตัดผมให้ดูให้ดูหน้าตาดี
ที่หูก็แค่ให้โอ้ยิ่งกว่าร้านตัดผมอีกนะน่ะ
เออต้องทำให้อะเขาทำไม่ได้ไงจะจะหัด
ต้องเสีย ต้องเสียต้องต้องเสียตังค์ต้องเสียตังค์ค่าเหยียบหูแค่ขี้หูให้ เสียตังค์ยี่สิบบาทมีตังค์หรือเปล่า
มีไหม
มีไหมยี่สิบบาทแค่หูอย่างเดียวยี่สิบ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเป็นความสกปรกหนูเห็นไหมในรูหูหนูอ่ะจะมีขี้หูมันคือสกปรก ถ้าหนูหมักหมมเอาไว้หนอนมันจะเข้าไปชายในนี้ กลัวไหมหนอนอ่ะเออกลัว
อ่าตัว
เรารู้จักกลัวนี่
แค่หูยี่สิบตัดผมหกสิบ เสริมหล่อทุกอย่างเป็นแปดสิบ
เนี่ยมันสกปรกเห็นไหมเนี่ยหนูหนูดูความสกปรกดิเห็นไหม
หัวละร้อยไปเลย
เห็นไหมความสกปรกของหนูอ่ะ
<laughs> โอ้โห ท่านประธานสงฆ์สบายเลยนะ
ต้องทำให้ก่อนไงถ้ายังทำไม่ได้ไง
แค่หูเลย
เดี๋ยวเนี่ยของน้องอาร์มน้องอาร์มก็จะต้อง เช็ดน้องอาร์มเขาจะรู้ทำไง
เดินไปถึงนะ
ความสะอาดยังไง
ฉันเดินไปหน้าเก็บของ อาบแล้วพอดีไม่ว่าเงินกระเป๋า
เดี๋ยวจะตัดเล็บให้แม่ย่าดูนะตัดเล็บคงไม่น่าไม่น่าจะยาก
กินพอดี
เนี่ย มันต้องรักษาความสะอาดรู้ไหมลูก ถ้าหนูไม่รักษาความสะอาดมันจะมีเชื้อโรค แล้วเนี่ยหนอนจะออกมาตรงเนี้ย เข้าปากเรารู้ไหมครับอืม
ยักหน้าอย่างเดียวเลย รู้รู้รู้
นี่ไม่ย่าเอาแอลกอฮอล์เช็ดให้เนี่ยความสะอาดมันจะฆ่าเชื้อโรค ฆ่าเชื้อโรคเราอาบน้ำมันต้องสะอาด สกปรกไม่ได้นะครับ แล้วเชื้อโรคมันจะมามาตะมามามาติดตัวเราแล้วเราอยู่ใกล้ใครอ่ะเขาเห็นขี้หูอ่ะ ขี้หูออกมาข้างนอกเนี่ยเขาไม่อยากเข้าใกล้เราแล้วรู้ไหมครับ เออ
มีคนอ้วนๆไปขอหยิบหนังสือนะ เขาเดินไปบอกเขาเอ๊ะ
เดี๋ยวต้องตัดเล็บให้แม่ย่าดูที่น้องอาร์มเสร็จหรือยังลูกตัดเล็บ
บอกขอเขาแล้วก็เดินไปหยิบหนังสือเขามา
อ่ะตัดเล็บให้แม่ย่าดู
เขาบอกเดี๋ยวเดินแล้ว
ตัดเล็บของเราเอง เออนั่นน่ะก็ทำได้นี่ตัดเล็บ
เดินไปใต้อาคาร
โอเค อ่า
ที่หาผู้หญิง
ทีละนิ้ว ช้าๆไม่ต้องรีบ ตัดให้สั้น เวลาเล็บยาวมันจะข่วนหน้าข่วนตาเรา
รอได้มั้ง
ต้องให้สะอาดด้วยไม่ขี้เล็บอยู่ในนี้ถ้าเรา มาดูแลรักษา เป็นผู้ชายต้องเล็บสั้นเล็บยาวเดี๋ยวเราไม่รักษาไม่อะไรอ่ะ ขี้เล็บอยู่ในนี้
มาจะต่อไป แดงหมดแล้วมาขออะไร ขอ
อย่างน้องอาร์มทำได้ถ้าเป็น
แต่คนลุงคนนั้นก็บอก ร้อง
อย่างหนูแก่แค่รูหูหนูยังไม่กล้าแย่รูหูเลยเห็นไหมมันเป็นไร เนี่ยทำให้
อะไร
จะดูว่าสิ่งไหนยังทำได้ไม่ได้ต้องหัดหัดรู้ไหมครับ
ความอดทน
เดี๋ยวต่อไปเนี่ยยังไม่ยากทำให้ดูวันนี้ แค่เช็ดตามรูหูเราเองลองหัดให้ทำดูแต่วันนี้ไม่ยากทำให้ จะได้สะอาด
เขาก็
ไม่ต้องมองคนอื่นเขาเรามองเล็บเราดิทำนี่ไม่ต้องไปมองคนอื่นมองตัวเรา
ไม่น่าจะ
เออดีดีไม่ต้องรีบ
เริ่มเข้ามาแล้วเหรอ
อืม
อ๋อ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 
อืม โอเคอ่ะไปนิ้วหนึ่ง
อ๋อ
ช้าไม่ต้องรีบค่อยดู หัดทำลูกเออง่ายๆหัดทำนี่นิ้วก้อยนิ้วหนึ่ง
กำลัง ขึ้นขึ้น เขายังไม่หาย
ต้องสะอาด โอเคไหนในแม่มือให้มาให้ย่าดูสิ
ได้ไหม
โอเคเยี่ยม อ่าใช้ได้
พ่อบอกว่าได้ไหม
ต่อไปเล็บเท้าเดี๋ยวค่อยปัดปัดแล้วก็เดี๋ยวค่อยกวาด
ได้ไม่ได้ก็ลุง ลุงจะ
เล็บเท้าตัดเลยยาวเฟื้อยเลย
อันนี้ไม่ไม่ใช่ลูก
สกปรกดูไม่สะอาดตัดให้เรียบร้อย หัดทำไม่ยาก
โอ้ เขาเอาจากตรงนี้ไปไปทำ เขาจากตรงนี้ไป
พี่อาร์มด้วยพี่อาร์มถอดเอาสำลีเช็ดตามปกหูซอกหูตามนี้
เขาจะมีกระดาษไปผ้ามาเป็นม้วนๆ
โอ้โหพี่อาร์มรอดไปกี่อัน
แล้วเขาเอาเสร็จแล้วเขาไปทำ
สี่อันเลยพี่อาร์มนานที
คิดจากเขา
อ่ะตัวเนี้ย เช็ดตามปกหูซอกหู คราบใคร
ปวดท้องปวดว่าเอาเอาลูกใส่แล้วเขาบอก
ให้เรียบร้อยเลยเร็วให้ไวทำเรื่อยๆ ให้เกลี้ยงด้วยนะเดี๋ยวแม่ย่าจะดู ให้เกลี้ยง มองเล็บเราไม่ต้องไปมองคนอื่นไม่ต้องมองใคร มองที่เล็บเท้ากำลังตัดอยู่มองที่เล็บเท้าเรา
ก็นอนก็มัดเลยมัดไว้
เล็บยาวเฟื้อยเลยเห็นไหมเนี่ยที่เล็บ
ที่เล็บ
ใช่มันสกปรก เพราะเราดูแลรักษาเองไม่ได้อยู่แล้วเราต้องตัดให้สั้น ให้สะอาดลูก
นอน นอนทับหน้าทับหลัง เอาเสียงพูดไปก็ให้เดินการจะนานเข้าไป
นู่นน่ะทางนู้นน่ะ เสร็จยังไหน ไหนโอเคแล้วเรียบร้อยแล้วไหนยกเท้าเทียบดิ โอเคเอาปัดลงเดี๋ยวใช้ไม้กวาดกวาด ไปหยิบไม้กวาดข้างในมา ปัดลงแล้วก็กวาดพื้น หยิบไม้กวาดมากวาดเลย
ป้าแล้ว นั่งที่เดียวกับป้ารัตนานั่ง
ไม่ได้ปิดนะ
อืม หยิบไม้กวาดมากวาดพื้นให้แม่ย่าดูสิ กวาดเศษที่เรา ร่วงเนี่ยกวาดให้หมดเลยกวาดลงมาข้างล่างเลยลูก เออหัดทำดูสิเออของไม่ยากนะอยู่ตรงนี้ช่วยพี่แบม อืม กวาดกวาด เก่งมาก อืม
โอเคเลย เดี๋ยวยกนิ้วให้เลย
นั่นแหละเยี่ยมมาอีกมันต้องปากประตู ให้พี่แบมด้วย เราต้องปากประตูเลยน่ะปากให้เกลี้ยง เออต่อมาข้างล่างนี่ด้วยลูกปาดด้านล่างด้วยเอาให้เกลี้ยงเลยด้านล่างเนี่ย ปาดลงมาตรงนี้เลย เออ
ใส่ต้นไม้
ปาดลงมาอย่างนี้เลย
ใส่ต้นไม้ไปเลย
อืม
เป็นประธานสงฆ์
แม่พอแล้ว
หืม
พอแล้ว
ยังปาดนี่พอเราเศษมันอยู่บนนี้จะมาบอกพอแล้วได้ยังไงอ่ะปาดให้มันหมดดิ
ยังไม่ได้กวาดเลย
แม่บอกพอแล้ว
ยังไม่ได้กวาดเลยป้ารัตนากับป้ากาญจนาหัวเราะ
เออ ไปเลยทางนี้ทางเอาไปนู่นเลย
เออยาวไปนู่นเลยเอา
แม่ไม่เอาแล้ว
ปาด
ไม่เอาแล้ว
ไม่ได้ไม่เอาไม่ได้
ไม่เอาแล้ว
ไปปาดให้ให้ให้เกลี้ยง
ทำหาทำ
ปาดแบบนี้นี่ดูแม่ย่าทำให้ดูนี่พอเศษเราเนี่ยบนนู้นน่ะเรียบร้อยแล้วเนี่ยไม่ปาดเลย อ้าวปาดไปนู่นอย่าขี้เกียจอย่าขี้เกียจไปปาดอีกแป๊บเดียว ต้องทำงาน เศษของเราร่วงตรงนี้ ปาดบนนู้นลงมานี่ใช่ไหมหนูต้องปาดให้เกลี้ยงเร็วๆปาดลงไป ไม่สู้งานเลยอ่ะแล้วก็ไม่เอาไม่เอาอย่างเดียวเลย ไม่ได้ต้องออกกำลังกายบ้างลูก หนูจะเอากินกับนอนอย่างเดียวเลย
ได้อยากมีเงินใช้
อืมจะนอนจะนอนอย่างเดียวเลยไม่เอาอะไรเลย
ท่านประธานสงฆ์
ไม่ได้ต้องออกกำลังกายบ้าง
แกก็บอกว่าท่านประธานสงฆ์นั่งของป้ารัตนาเหมือนกันเป๊ะเลย
เออเห็นไหมพอกันเลยนี่
นั่งเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยจะไม่เอางานเลย จะกินกับนอนอย่างเดียวไม่ได้ออกกำลังกายบ้างเออหัดทำงานหัดช่วยกันบ้าง มันมันมันดีกับตัวหนูเอง ไม่เอาไม่เอา ไม่ได้ กินเก่งมากเลยแต่งงานไม่เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราให้เก่งเหมือนน้องอามน้องอามเขาเก่งเขารู้หมดแล้ว
พี่เลี้ยงต้องบอกไงพี่เลี้ยงอ่ะ
อันไหนไม่รู้ก็บางอย่าง นะสิ่งไหนถูก ย่าก็จะว่าถูกสิ่งไหนผิดก็จะบอกว่าผิดนะคะจะดุเลยไม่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 มารอ ทีหลังสิ่งไหนผิดจะจะดุจะเตือนเลยนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้อ่าน้องเนมหน่อยเพราะน้องเนมต้องพูดบอกทุกวันอย่างน้องอามนี่รู้เรื่องหมดแล้วเป็นบางเรื่องนั่นเองที่จะบอกอีกทีนึง แต่น้องอามจะรู้มากกว่าน้องเนมต้องใช้เวลา พูดง่ายๆว่าเกือบทุกวันน่ะนะ ลุงต้องเกือบทุกวันเลยต้องบอกขี้เกียจด้วยไม่เอางานไม่สู้งานอ่ะขี้เกียจกินอิ่มแล้วกูจะนอนอย่างเดียวเลย ไม่เอาอะไรเลยนะคะเป็นกำลังใจให้น้องเนมด้วยก็ ป้ายาก็จะคอยฝึกอยู่อย่างนี้แหละเพราะช่วงนี้จะดูแลเองตลอดเลยตั้งแต่นอนอยู่ข้างบนนะคะ ให้น้องอามเขาอยู่เขาคนเดียว แต่มีกำหนดกฎเกณฑ์เอาไปเก็บที่ที่กวาดจะเก็บเข้าที่ให้แม่ยาดูที่เอามามามาตรงไหนไปเก็บที่ตรงนั้น เนี่ยทำให้ก็ทำได้มันไม่ยากเห็นไหม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็บอกเตือน สอนเตือนน้องในทางที่ที่ที่ถูกนะคะเรียนตัวเขาเองเขากลับไปอยู่บ้านเนี่ยเขาจะด้วยช่วย พ่อแม่แล้วก็ช่วยน้องดูแลน้องได้บ้างนะคะเราจะฝึกจากที่นี่ไป ให้ดีจากสิ่งที่เขาฝึกจากไหนมาเราไม่รู้แหละแต่ที่นี่เราต้องฝึกให้เป็นคนดีให้ได้ให้เป็นเด็กขยันไม่ให้เป็นเด็กขี้เกียจไม่เอากินกันนอนอย่างเดียวไม่ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะบ๊ายบายจ้า อย่าลืมด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ